กบก็อยู่ในทะเลเหรอน้องมีจัง
びっくりする。
เนาะ
そこにいたもん。
กบก็อยู่ในทะเลก็มีว่ะ กบ มันหลงมาหรือเปล่า <laughs> จะลงน้ำเลน่ะ เมาน้ำเค็มกะ นี่จังปล่อยกบแล้ว เอาไม่ยอมไปแล้วอยากอยู่กับมี่หรือเปล่าเนี่ย อยากอยู่กับมี่จังนั่นแหละ ไอ อาจจะเหนื่อยนั่นแหละ เมื่อกี้แม่กระโดดจับ
うん。
bye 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 กบทะเลกบทะเล bye bye นักกะพามาเก็บ วาราบิจ้า วาราบิกำลังออก ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้อง มาหานำกันจ้า อยู่ป่าติดทะเลมานี่ มาใกล้ทะเล นี่ หลายค่ะหลายหลายโพด แต่ว่าวิธีกินก็ยากแน่จังหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่า มันต้องใส่ ฝีมือ มันจะมีพิษ ว่าสั่น เก็บผักป่าจ้ะมื้อนี้ ผักป่าฟังญี่ปุ่นจ้ะ มันมีหลายเลยจ้ะ อันนี้ใหญ่แล้วบ่เอา นี่ต้นเล็กๆน้อยๆก็เก็บ ดังดีเหมือนเดิมจ้ะ ผักป่า ผักป่าตามฤดู ผักป่าตามฤดูจ้ะ ต้นน้อยต้นใหญ่ก็มี อุ้ยหาปลาเดียวได้เนี่ย ได้เป็นกำมือเลยจ้ะ ได้กำมือหนึ่งเลย ได้เยอะแล้ว ค่ะ ป่า ต้นหนึ่ง อุ้ยสามอันอยู่ฝั่งนี้ ปลูกใส่กันกับ เกิดใส่กันกับหน่อไม้ป่าหน่อไม้จ้ะ เขายากแน่ โอ้อวบมาก จ้ะซ้ำนี่ก็กินมาหมด ได้กำหนึ่งมาลงเลจ้ะมันนี่ ว่าจะมาเก็บหอยน้ำแรงมากก็เลยสิได้หอยพ่อโตพอ ปูตายเลยจ้ะ ปูตัวใหญ่มาก ตายเกลื่อนอยู่ทะเลญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนี้แหละแต่บ่งามดอก มาหาเก็บสาลายจ้ะ สาลายน้ำลง โอ้ สาลายน้ำลงกินทะเลสุดยอดเลยจ้ะ นี่ นี่ มางมหอยเล่ซอยกันจ้ะ หอยเลโอ้ยน้ำยังเย็นอยู่จ้ะ น้ำยังเย็นหอยแมงภู่กะกำลังน้อยอยู่จ้ะยังไม่ทันได้พอกิน เดี๋ยวให้ หน้าฮ้อนจักหน้อยเฮาสิมาเก็บกันเนาะ นี่กะ มาส่องเบิ่งซื่อๆจ้ะ สังเกตซื่อๆ เจอหอยเม่นละจ้าหอยเม่นก็มี แต่บ่ทันได้ ใหญ่พอกินเลยจ้ะ ตัวเล็กอยู่ยังน้อยอยู่จ้ะตัวนั้นตัวหนึ่ง แต่ไม่เยอะ เดี๋ยวมาเก็บหอยขมดีกว่า หอยขมทะเล หอยขม สองตัวจ้ะ อันนี้แซ่บ นี่ หอยซาจาเอะ มันจะโตน้อยอยู่จ้ะ นี่ตัวหนึ่ง <laughs> หลบอยู่ในเลือบน่ะ ออกมาแม่ออกมาแม่ ออกมาแม่ ว่าออกบ่ได้ แหนอยู่ข้างในเลยจ้ะ ยังโตน้อยอยู่จ้ะเพราะมันเพิ่งจะ อากาศเพิ่งจะ อุ่นขึ้นมายังบ่ทันได้พอกินจ้ะ เอาไว้ให้มันใหญ่ก่อนเนาะ โอ้ยนี่อันนึงก็มีจ้ะ นี่ จ้าพ่อเราจะหอยเม่นอีกตัวหนึ่ง หอยเม่นแต่ น่ากลัวคือน้ำมัน จะทิ่มเอานี่เต็มเลยแต่หอยเม่น หอยเม่นกับหอย จูบหอยจุบทะเลป่ะ หอยจุบทะเล นี่หอยจุบทะเลจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหอยนางรม นี่ตัวนึงจ้ะ น้ำยังเย็นอยู่ด้วยจ้ะ น้ำเย็นอยู่ นี่ได้แล้ว หอยจูบทะเลโอ้ยหลายเลยค่ะหลายเลย ปลากระเฮมีปลามีจะมีปลาด้วย นี่ปลา ไปแล้ว <laughs> หอยติดกันเลยน่ะ ทั้งอะไรนะหอย โซโซโซซาเจอยู่ข้างล่างอะลูกโซโซซาเจ หอยซาเจอยู่นี่
いいよ。
นี่เอาผู้ในกล้าสั่งกลัวอุนี่มันจะเสียบแม่
どうぞ。
นี่ได้แล้ว
ウニ取るよ。
อุนี่เนาะจะไม่หักเหรอ อุนี่ล่ะหัก เก็บยากนะอุนี่ อุนี่เก็บยากนะลูก มากับมีจังจะมานี่มีจังสิพาเก็บอุนี่ ได้แล้วได้แล้วอุนี่ได้แล้ว ยังไม่ได้ ใส่ถุงมือน่ะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือมันก็จะ
あ、深っ。
เสียบ มันจะเสียบเฮ้า จริงๆแล้วแม่เมื่อนี้แม่พามาหาหอยแต่ว่าคนหาหอยหลายโพดจ้ะ นี่ก็เลยมาหา งมหอยในทะเลมานี่เนาะหอยไอ้อะ นี่จ้าหอยเม่น แต่ว่ายังตัวน้อยอยู่กินไม่ได้ นะหอยเม่นตัวเล็กอยู่ เอาไปก็กินยากจ้ะ เจ็บหอยจู ตรงนี้ก็มีปูจ้ะ
หอยแมง
แต่ยังตัวน้อยอยู่เนาะตัวเล็กอยู่ไม่เอา นี่นะแม่จับอันนี้นะเมื่อกี้ <laughs> น้ำกระเด็น หอยอย่าง หอยอย่าง หอยอันนี้กินได้ปะจ้ะ หอยขมหอยขมทะเลหอยจุบอันเดียวกันนะ มีจังเจอแล้ว ยังตัวน้อยอยู่เลยเนาะ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งกำลังพอกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆเลย นี่ โอ้ยเอาไปกินกับตำบักหุ่งอ่ะจ้ะ ตัวใหญ่มันหยาบ นักกะมัก โอ้ยน้ำเย็น <laughs> น้ำยังเย็นอยู่ยังหน่อยอยู่นะ จังมาหาหอยซอยแม่จ้ะ นี่พอแล้วจ้ะพอแล้ว ไปกินกับตำบักหุ่งจ้ะ โตน้อยๆแล้วมันจังต้มแซ่บ ได้แล้วจ้ะ พออีกแล้วจ้ะ โอ้เก็บ นะ นะ อะไรกันนิ่มๆอยู่ตรงนี้นี่ ว่าละลบเข้าไปแล้วปู <laughs> มันตกใจเสียงมีจ้ะ ยังตัวน้อยอยู่จ้ะ หอยแมงภู่ ยังบ่พอเก็บเลย เนี่ยเอาไปกะ น้อยโพดต้องเอาแบบบึ้มบึ้มเดี๋ยวพาไปจ้ะแต่ว่าต้องลงในน้ำเด้ ต้องว่ายข้ามไปโอ้ยตรงนั้นน่ะ โตใหญ่ขนาดเลยค่ะใหญ่ค่ะก็ เคยกินมาอีกจ้ะ ได้แล้ว ไม่หักหรือ ไม้เรา มันต้องมีอุปกรณ์ แกะยากเนี่ยหอยอหย่างก็ล่ะ หอยนางรม ไม่ใช่แกะง่ายๆมีจังเค็ดบ่ได้หรอก <laughs> หินคักๆ โอ้ยหอยเหม็นหลายโพด แต่หอยเหม็น หอยเหม็นเต็มเลยจ้ะ ใต้นี่หอยเหม็นเต็มเลยจ้ะโอ้ยดำคุลูคิลีอยู่เห็นบ่ กล้องนัดเอาลงน้ำมาได้ เอ๊ะเป็นแต่หอยเหม็นเลยจ้ะ โอ้ยอยู่เป็นหลายโตเลยบุ้มเนี่ย โอ้น้ำได้ตั้ง3-4 ตัวจ้ะน้ำกะมาโอ้ย เทาะใส่ดากเหลืออีกตัวหนึ่งจ้ะตรงนี้ โอ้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 น้ำน้ำน้ำ <laughs> น้ำสัตว์ โอ้ยสาหร่ายเต็มเลยจ้ะ เนี่ยก็สาหร่าย <laughs> อันนี้จับไม่ได้เลยค่ะมัน จะปล่อยน้ำ มักเอามือมาจิ้มไหม นี่ <laughs> วุบเข้าไปแล้วจ้ะ หน่อยมาก โอ้ยว่ากะเมกะหลายจ้ะคมบุ คมบุก็เยอะ ตัวหน่อยก็สิ ปล่อยถิ่มไว้ตัวใหญ่ก็สิเอาไปกินจ้ะ แต่ว่าจริงๆเราใหญ่กว่านี้อยู่แต่ว่ามันหยาบไหม ทุกปีที่มาเก็บนั่นแหละ แต่ปีนี้มาเร็วจ้ะพามาเบิ่งไว้มาเบิ่งอัน ก่อนเนาะ เพราะมันทันได้เข้าหน้าร้อนคันหน้าร้อนเนี่ยโอ้ยเต็มเลยนี่คือมันโตน้อยซื่อๆเขากำลังเริ่ม เป็นมีชีวิตจ้ะจะน้อยๆนี่เขายังบ่ทันได้ใหญ่หลาย นี่ก็ คมบุ ลูกคมบุอันนี้ก็กินได้จ้ะ นี่ก็กินได้ เอาไปเฮ็ดอันมิโซชิรุ แกะหอยนางรมให้แม่เอ้ยหอย ว่าแม่นหอยนางรมหอยแมงภู่ยังบ่ออกเลยมี่ <laughs> เหนียวอยู่ให้แม่แกะว่าซั่น เราไม่ได้เอานั่นมาแกะโดยตรงขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ๋อนี่แหละค่ะหอยแมลงภู่โตนซ้ำนี่กับบ้านเฮากับว่ากำลังกินจ้ะ ได้หลายหอยแล้ววันเนี้ย ได้หอย หอยจิบจี้ หอยมันเป็นหอยจิบจี้หอยเอียงกันล่ะ หอยขมทะเลโอ้ยเอาไม่ได้ พี่จังเอาไม่ได้ ตัวหอยนางรมโดนแงะไปแล้วแม่ โอ้กัมบัตเต เยอะเยอะนั่น เยอะ แล้ว โอ้ หอยอันนี้ก็มีจ้า หอยอะไรนั้นแม่จำชื่อไม่ได้ นี่เต็มเลย โอ้ติดเต็มหมดเลย ทะเลเราก็พาเขามาซื้อมะม่วงจ้ามานี่จะเหลือให้เราได้เก็บไม้มะม่วง มาจากไทย อีเด้อเท่าไหร่ละ โอ้มะม่วงบ้านเราเลือกเอาสิลูกอีเลยเหรอ
お母さん選んで。
อาย กับมาเตะหน่วยใดเนาะจะแซ่บวะ
お母さん選んで。
หน่วยไหนจะอร่อยวะ น้ำดอกไม้จากบ้านเราจ้า <laughs> ได้กี่ลูกแล้วอีกหนึ่งลูก อีกหนึ่งลูกอยู่เลือกเองสิ จะหวานหรือเปล่าเนาะเฮ้ยอ่ะ
これ
เอออ้วนๆมันอยู่จัง
これ
<laughs> จากบ้านเราจ้ะ
いるの？
อันนี้พันอะไรเนี่ย อันนี้ก็8,000เกือบ9,000 10,000 เยนอดไว้กินบ้านเราดีกว่ามั้งเนี่ย <laughs> โอ้ กลิ่นทุเรียน หอมหนักมาก หอมหอม ซื้อไปแล้วก็อกหักผิดหวังบ่แซ่บ ตะกร้าแล้วจ้ามะม่วงสุกก้ามะม่วงดิบมะพร้าว <laughs> พ่อบ้านดีเด่นรีบเลย รีบมาซื้อมะละกอเห็นเนี่ย ซื้อบักฮุงจ้ะ บักฮุงได้แล้วบักม่วงก็ได้บักฮุงก็ได้เพิ่นหาเลือกเองเลยเด้เราฝีมือ
นั่นเอาเลยกี่ลูก
เอากี่ลูกอ่ะ เอา 7 ลูกหรือเปล่า
7 ลูก